สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการศาสตร์พยากรณ์ครับ พบกับผมเกษตรชนะเสรีชัยกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะสนทนากับท่านอาจารย์วรัตนัท อัศกุลโกวิท ปรมาจารย์ศาสตร์ฮวงจุ้ยเต๋าหมวกดำในหัวข้อการเรียนรู้ฮวงจุ้ยขั้นพื้นฐานของเต๋าหมวกดำรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราคุยกับอาจารย์ครับ วันนี้อาจารย์อยู่ตรงนี้แล้วครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่อาจารย์ได้มาอยู่อาศัยแล้วก็ทำฮวงจุ้ย
ครับ
จะว่าอยู่อาศัยก็ไม่เชิง แต่ว่าทำฮวงจุ้ยเพื่อเอาพลังใช่ไหมฮะการทำแบบนี้เนี่ยสามารถทำได้สำหรับคนทั่วๆไปด้วย ถ้าถ้ามีกำลังพอ
ทำได้ ครับ
วิชาฮวงจุ้ยเต๋าหมวกดำอย่างที่อาจารย์ย้ำอยู่เสมอ นี่คือวิชาที่เป็นฮวงจุ้ยใช้กับ ฮ่องเต้
ครับ
หรือผู้ปกครองแผ่นดินในสมัยก่อน ดังนั้นการทำฮวงจุ้ยของฮวงจุ้ยเต๋าหมวกดำคือการทำฮวงจุ้ยแบบที่ดีที่สุดของจักรพรรดิ
ครับ
คนก็สามารถเอามาใช้ได้
ใช้ได้ครับ
อืม เอาไปเอาความเป็นเลิศมาใช้ไม่ใช่ฮวงจุ้ยแบบ
ถูกต้อง
เขาเรียกอะไรนะฮวงจุ้ย
บ้านๆ
ฮวงจุ้ยบ้านๆฮวงจุ้ยสะดวกซื้อ ซื้อหนังสือมาเล่มหนึ่งเปิดทำตามทำตามอย่างนั้น มันไม่ได้รวย มันไม่ได้ดีขึ้น มันอาจจะได้ความสบายใจ แต่มันไม่ได้ผลอะไรที่เป็นรูปธรรม
<laughs> ครับ